กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiSTs เคยนะกับเกม Soul Land Reloaded Advanced ซึ่งบอกได้เลยว่าภาคนี้นะครับผมมันดียังไงถ้าเกิดว่าเราเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนว่าระดับ อ่า S นะครับผมไป เอส เอส เนี่ยพลังมันต่างกันแค่ไหนโอ้โหยิ่งเป็น เอส เอส บวกเนี่ยพลังก็ต่างใช่ไหมและฉีกมาอีกนะครับผมมีระดับ เอส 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 แต่ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็เป็น patch เร่งเนาะที่เขาเนี่ยได้มีการเริ่มต้นเอามาตั้งแต่ระดับ เอส อาร์ พี นะครับผมก็คือตัวแบบปัจจุบันเลยเนาะแล้วก็ไอตัวที่มันอยู่ในตู้มันก็ยังมีระดับ เอส เอส พี ให้อยู่ดังนั้นบอกได้เลยว่าระดับ เอส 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 เนี่ยมันสามารถสุ่มหาได้ง่ายผมลองสุ่มแล้วก็คือออกบ่อยมากนะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นคลาสที่อ่ารองลงมาประมาณระดับที่สามใช่ไหมอ่ะระดับสูงสุดเนี่ยในตอนเซิร์ฟไทยตอนนี้ก็คือระดับ เอส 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 ใช่ไหมสามตัวแล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็น เอส เอส บวกแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ใช่นะครับผมมันไปไกลมากก็คือระดับสูงสุดเนี่ยเป็น เอส อาร์ พี นะครับผมรองลงมาเป็นระดับ เอส เอส พี แล้วก็รองลงมาอันดับสามจูชิงที่กำลังเข้าใช่ไหมระดับ เอส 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 ดังนั้นนะครับผม เอส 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 เนี่ยจะหาง่ายบอกเลยว่าโคตรที่จะดีและถามว่ามันหาง่ายมันดียังไงมันก็สามารถเอาไปเคลียร์คอนเทนต์ผ่านนู่นผ่านนี่ได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นสายฟรีที่เล่นง่ายๆนะครับผมสายฟรีอยู่รอดเนี่ยสามารถมาดาวน์โหลดเป็นอ่า Soul Land Reloaded Advanced ได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมดาวน์โหลดผ่าน เอ็กซ์ เจ็ด Game ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับผมมันจะเป็นภาษาจีนเราก็สามารถใช้แปลภาษาจากตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าตัวละครระดับสูงสุดคลาส เอส อาร์ พี ในเกมนี้มันจะขี้โกงแค่ไหนนะครับผมหรือบางคนเนี่ยเล่นเซิร์ฟไทยอยู่เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวไว้ว่าอ่าด้วยความที่ว่ามันขี้โกงขนาดนี้นะครับผมคุณจะรอดีไหมนี่เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโคตรที่จะดี <laughs> เกมนี้แบบมันระดับมันฉีกเกินไปอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บอ่ะเรามาดูคลาสระดับสูงสุดนะครับผมเป็นสายแท้งด้วยนะคุณจำไว้ว่าเป็นสายแท้งระดับคลาส เอส อาร์ พี นะครับผมคุณดูพลังโคตรที่จะสูงใช่ไหมล่ะและทุกคนเนี่ยดูพลังสูงสุดระดับ เอส เอส พี พลังประมาณเท่านี้คุณก็จะเห็นได้เลยว่าคลาสแต่ละระดับเนี่ยมันกระโดดแค่ไหนเรื่องพลัง ระ <laughs> ดับ เอส เอส พี ไหนเดี๋ยวขอดูระดับ เอส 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 หน่อยย่อยของได้ไหมย่อยของเครื่องให้ดูว่าแค่ตัวเริ่มต้นนะครับผมพลังมันสูงแค่ไหน <laughs> เอาล่ะอันนี้ระดับ เอส พี ใช่ไหมนี่ระดับ เอส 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 โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโคตรสวยเลยนี่มีโลกงโลเกานะครับผมเห็นไหมว่ามันหาได้ง่ายนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ระดับ เอส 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 ถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยอ่ามันก็น่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส ธรรมดานะครับผมที่หาง่ายแต่ตัวนี้กลับเป็นว่าหาง่ายในเซิร์ฟนี้เพราะว่า patch มันไปไกลแล้วมันระดับ เอส อาร์ พี แล้วเรามาดูกันที่การสุ่มดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไม่ต้องสุ่มตรงไหนเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองวัด damage กันดูนะขออนุญาตเข้าไปที่กิลนะครับผมปุ๊บแล้วเราก็จะไปตีมอนกันอ่าเดี๋ยวกดตรงไหนวะเนี่ย ตีมอนมันอยู่ไหนอันนี้ไหมเอออันนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปตีมอนกันมานะครับผมเริ่มจากการตีบอสปีปิตงคุณดูพลังนะเห็นไหมว่าตัวละคร damage ที่มันเป็น เอส เอส พี อ่ะผมเอาท่านเทพอาชูล่าเข้ามาด้วยละกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาออกก่อนแล้วเอาเป็นอ่าถังยาออกแล้วกันเพราะถังยาเป็นสาย healer เนาะเดี๋ยวเราจะเอาแบบ sup แบบตึงๆเลยอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เอ้ยตัวนี้สัตว์เลี้ยงใช่ไหมอ่าสัตว์เลี้ยงใส่มาอีกโอเคแล้วก็อาวุธล่ะ
打扰我的副
อาวุธใส่มาครบหมดแล้วตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมพลังเท่ากันนะครับผมเพราะว่าเป็นสาย damage เห็นไหมใกล้เคียงกันเลยแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันฉีกไปเยอะมากนะครับผม <laughs> เรามาดูเป็นสายแทงซะด้วยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนี่ท่านผู้อาวุโสแปลงร่างปึ๊บถ้าเกิดว่าเราเล่นโหมดนี้เวลาตีบอสมันจะได้แบบเห็นแอนิเมชัน
六道十界，灵魂冲击。
skill แบบเวอร์วังอลังการอยู่ปื้มนะครับผมยิงอะไรนะ รบกวนพลังจิตใช่ป่ะเออท่านเทพอาจุล่านะครับผมต่อยไปครับดีเป้าหมายเดี่ยวครับรูปหมัดรัวๆและน้องอันนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยเอ่ออะไรหงเฉินสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้เรียบร้อยห้วยห้าว buff พลังจิตเข้าไปครับผมจังหวะนี้แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆครับท่านผู้อาวุโสโอ้ยอยากแบบได้ไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้อะไรนะอ่าเจ๊งนั่นหนานใช่ไหมระดับ
六道十界，
เอส อาร์ พีแม่งโคตรแรงแรงชิบหายไววอดเลยนี่ขนาดเป็นตัวแทงนะแต่มันก็แรงอ่ะอ่ะดู
天地呼应，
damage เราอาจจะไม่รู้หรอกเดี๋ยวรอดูตอนที่มันสรุปแล้วกันอีกประมาณยี่สิบสองวิครับผมอ่ะดูการต่อสู้แอนิเมชันต่อสู้ไปครับอันนี้รำกระบี่ฟันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
灵魂冲击，六道十界，
เทพอาชูรามาต่อยเข้าไปครับผมนี่
六道
มีฮิวด้วยเหรอตัวไหนฮิวเนี่ย
十界，灵魂冲击。
<laughs> อาจจะฮิวจากอาวุธวิญญาณก็ได้ช่างมันปื้มแล้วก็รบกวนพลังจิตไปครับผมแล้วก็อันนี้สัตว์เลี้ยงของเราได้มีการโจมตีเข้าไปครับสัตว์เลี้ยงนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับภาคสองมั้งเออที่ว่ามันออกมาช่วยได้อ่าอะไรประมาณเนี้ยเอออาจจะอ้างอิงตามนี้
灵魂冲击，
อืมอีกประมาณสิบสี่วิครับตอนนี้ก็รำกันไม่หยุดครับผมแล้วก็เทพอายุราปล่อยหมัดมาอือตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวนี่ขนาดตีเป้าหมายเดี่ยวนะเว้ย
六道十界，
<laughs> ตู้เข้าไปเออ แล้วก็ยังไงอีกประมาณสิบเอ็ดวินะครับผมรำแอนิเมชันแล้วก็ buff พลังจิตเข้าไปอีกสำหรับหัวอีห้าผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยว่า
六道十界。
buff พลังจิตเนี่ยมันมันช่วยเรื่อง damage ไหม <laughs> แต่ก็น่าจะช่วยแหละเนาะหรือว่ามันช่วยแค่ความแม่นยำวะไม่แน่ใจนะครับผมมันเป็นเกมมันก็น่าจะอ่า buff ครบถ้วนสิเนาะนี่ครับผม
灵魂冲击，
แล้วก็ผู้อาวุโสใส่ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเรื่อยๆครับผมรีด
六道十界，
damage กันอยู่
天地呼应，
แล้วผู้อาวุโสแปลงร่างกระทืบอืมปั๊บปั๊บปั๊บ damage ขึ้นรัวๆรอเรื่อยๆครับผม อ่าไม่เปิดกายแท้กันเลยอ่ะแล้วกายแท้ไปเปิดโหมดไหนวะเนี่ย
灵魂冲击。
<laughs> เออมีกายแท้อยู่นะแต่กายแท้มันไม่เปิดอ่ะมันต้องกดเองปะ มันไม่เปิดวะ อันนี้คืออะไรอ่ะกายแท้ต้องเปิดโหมดไหนวะเนี่ย เห็นแต่ พี พี นะครับผม พี พี เปิดกายแท้ damage ตัวนี้นะครับผมจี้ของเฉินเนี่ยเป็นรองระดับสองนะครับผมหัวอีห้าก็มีอยู่บ้างนะสาย sup โอ้โหก็ตัวเลขนี่แบบใกล้เคียงกันนะ สองสาม ตัวนี้แต่ตัวนี้คืออะไรเนี่ยบ้าบอนะครับผมนี่ขนาดเป็นสายแท้งและถ้าเกิดว่าเป็นระดับ เอส อาร์ พี เนี่ยมันจะสูงแค่ไหน สายฟรีนะครับผมสำหรับ พี วี อี เนี่ยอยู่รอดอย่างแน่นอนเพราะว่ามีตัวละครระดับอ่า เอส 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 เริ่มต้นให้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดวงดีนะหรือว่าสุ่มครบการันตีเนี่ยคุณก็ได้คาร์ดระดับ เอส เอส พี นะครับผมมีอยู่ประมาณสามตัวครับที่ให้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้ดูเห็นไหมนี่นะครับผมหนึ่ง สอง สามครับมีอาชูรานะมีสายแท้งก็คือเทพทูตสวรรค์รุ่นแรกแล้วก็จะมีฮั่วอีห้าวนะครับผมประมาณสามตัวละครเนาะคาร์ดระดับ เอส อาร์ พี แล้วก็เรื่องของการแปลภาษานะครับผมขอบอกหน่อยละกันว่าตรงนี้นะแล้วก็กดมาที่อ่าอะไรอะตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมเรากดมาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็กดแปลครับอ่าจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนภาษาไปได้เลยส่วนผมเนี่ยใช้เป็นภาษาไทยแล้วก็เลือกไปที่หน้าจอแล้วก็ทำการกดแปลภาษาไปได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยอ่าน skill อ่านระบบนู่นนี่นั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะถึงแม้ว่าจะเป็นเกมจีนอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะพูดอะไรอีกเรื่องระบบเกมนี้กันดีกว่านะถามว่ามันมีอะไรมั่งโอ้โหก็มีค่อนข้างเยอะแยะนะชุดกงชุดกอดเทพมีกายแท้นะครับผมระดับ เอส อาร์ พี อันนี้อิงจากตัวละครอยู่แล้วนะครับผม เอออันนี้กายแท้แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะนะแล้วก็มีวงแหวนด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยมีหรือยังแต่สำหรับเซิร์ฟนี้นะมีครับผมหนีวงแหวนหืมแบบ แดงแบบช้ำๆไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้องจี้ฮงเฉินก็มีแดงแบบช้ำๆเหมือนกันเห็นไหมว่าของแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบตัวใดตัวหนึ่งน้อยกว่าเลยอัดสุดเหมือนกันครับผมเพียงแค่ว่าตัวละครระดับ เอส อาร์ พี แม่งโกงเกินนี่ขนาดเป็นแท้งนะ <laughs> นี่ขนาดเป็นแท้งนะเว้ยคือ เอส อาร์ พี นี่มันโกงที่สุดแล้วไม่เป็นไรนะครับผมเราได้ตัวละครระดับ เอส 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 เริ่มต้นมาก็เทียบเท่ากับเซิร์ฟไทยที่ต้องเติมหนักๆเลยนะครับผมที่ว่ากว่าเราจะได้เป็นระดับ เอส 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 ใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้นะครับผมคุณได้มาเลยสุ่มง่ายๆนะครับผมสุ่มออกง่ายมากถ้าเกิดว่าใครดูตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมสุ่มกว่าสองร้อยกว่าใบนะครับผมโอ้โหดูดิ art รูปคือแบบแจ่มๆทั้งนั้นเลยอ่ะคือแจ่มๆ อันนี้ก็ระดับ เอส เอส พี นะครับผมอ่าเป็นน้องถังอุถงอันนี้ไม่มีอยู่ในตู้ เอส พี มาเสี่ยวเถาหน้าปั้นเอามาเล่นมากเลยเนาะเอาล่ะทีนี้บอกสำหรับสายฟรีกันหน่อยว่าวิธีการใส่โค้ดเกมนี้เนี่ยใส่กันยังไงกดมาที่โปรไฟล์ครับผมกดมาที่ ซี ดี Key นะอ่าเลื่อนมาที่ตัวที่สอง <laughs> ขออภัยครับแล้วกดมาที่ ซี ดี Key กดไปที่ เอ็กซ์ เจ็ด Game หน้าต่างลอยตรงนี้ครับแล้วก็ให้ทุกคนมาที่รหัสของขวัญซึ่งตรงนี้เผื่อผมรับไปหมดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมีนะครับผมก็แค่กดรับไปมันก็จะได้โค้ดเนาะแล้วก็เอามากรอกตรงนี้กรอกเสร็จนะครับผมก็ไปรับทางจดหมายได้เลยแล้วก็พร้อมสุ่มกาชากันเนาะเออตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าออกระดับ เอ้ยมันอยากสุ่มให้ดูอะ <laughs> สุ่มทีละอันได้ไหมเสียดายมันไม่มีสิบอันเนาะนี่อันนี้ระดับ เอส พี ละเฮ้ยมีระดับ เอส พี ด้วยเหรอนี่เห็นไหมได้เศษระดับ เอส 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 อ่ะ <laughs> ดูดิปึ๊บเนี่ยอ่ะออกตัวละคร เอส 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 แล้วเห็นไหมสุ่มแค่สามครั้งสุ่มสามครั้งได้ตัวละครระดับ เอส เอส บวกขึ้นไปอ่ะดูดินี่นะครับผมได้เศษมาเก็บเก็บเศษก็ได้ถ้าเกิดวันไม่ออกแต่ผมเท่าที่ผมสุ่มนะยี่สิบใบสามสิบใบเนี่ยก็เริ่มออกแล้วนะครับผมตัวละครระดับ เอส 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 อ่าตัวละครระดับ เอส เอส พี เนี่ยมันก็จะ ยากหน่อยนะครับผมขอตัวอยู่เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมมาดูกันโดยที่ทุกคนโหลด X เจ็ด Game มาแล้วใช่ไหมทุกคนสามารถ search ตามนี้ได้เลยเพื่อความชัวร์นะครับผมพิมพ์ไปว่า หนึ่งสองเก้าสี่สี่ ก็จะเจอนะครับผมชื่อว่า Soul Land Advance แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถดูเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะที่หน้าทางด้านของการดาวน์โหลดเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยเขาเปิดวันไหนสามารถไปกดเช็คดูได้เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเอาล่ะ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch ว่าทีฟอไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึง